โอ้
โอเค
โอ
โอเค
้
คุยกัน
เออเนี่ยมันเหมือนทำสุดขึ้นน่ะคันเนี้ย
เวอร์ชันที่ขายไทยนั้นมีดังต่อไปนี้
ครับ
เอาตัวธรรมดาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ในที่สุดฉันบอกได้แค่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันเคยด่าเขาแก้หมดละ
อืม
Finally
ขอเบาะเนียน
ห้ามพูดเด็ดขาด
ขอเบาะเนียนๆด้วยนะเอออันนี้คือเวอร์ชั่นที่จะขายไทยเหรอ
อืม ใช่จ้ะ
เออถ้าอย่างเงี้ยง่ายคุยกันง่ายหน่อย
เฮ้ย
ถ้านั่นคิดว่านี่คือตัวธรรมดาให้ดูตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ กูเคยพูดแล้วใช่ไหมว่ากระบะท้ายมันจะสวยที่สุดในบรรดาทุกคันในตลาด
เฮ้ย
ใช้ได้
อยากได้ทำไมอยากอยากอยากกลับมาได้นาวาร่าอีกแล้ววะ
กูบอกแล้ว
โอ้
Final
โอ้
อืมอย่าอู้คนเดียว
final แล้วเหรออู้
โอ้
ที่วางแก้วที่ทุกคนด่าทอว่าทำไมมึงเอาออกทำไมคราวนี้มันมาใหม่แล้วค่ะ
เอ้า ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาสล็อตอย่างนี้เลยเหรอ
จุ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 
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมันสับขาหลอกกัน้สับขาหลอกงี้เลยเหรอ
โอ
เอามัน
ไม่ต้องพูดนะห้ามพูดเด็ดขาด
เอ อเออเออ
No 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 no
ให้เห็นแค่นี้พอ
ดูคุณผู้ชมดูหน้า reaction พวกผมก็พอ
เพราะฉะนั้นนะฮะไอ้เวอร์ชันของ
อืม
Triton ที่จะส่งไปขายออสเตรเลียนิวซีแลนด์
ครับผม
เออ
ว่าสวยแล้ว
ครับ
นาวาร่าเวอร์ชันไทยที่จะตามออกมาหลังจากนั้นจะสวยกว่า
เอางี้เอางี้
อืม
กูกล้าพูดได้อย่างหนึ่งว่า
รอนานไหม รอนานเปล่า
มันจะสวยกว่า Hilux Travo
รอนานเปล่า
นาน
อ้าว แม่งเอ้ย
เอางี้นะมันไม่ได้เปิดตัวที่ประเทศไทยประเทศแรก
เฮ้ย ปกติกระบะมันต้องเปิดตัวบ้านเราดิพี่
ไม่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 
นั่นดิ
รอบนี้ไม่ใช่
เอา
ที่ไหน
เอาเหรอ
อ๋อ
ประเทศไหนกูไม่พูด
จ้ะ
กูจะไม่พูดมากกว่านี้แล้วเพราะว่าโดยมารยาทไม่ควรพูดแล้วเอาแค่นี้พอ
โอ
แม่
้
ของดีๆแบบนี้
เฮ้ย
รอกันสักนิดนึง
คนเคยใช้นาวาร่านี่แบบ
อยากไหมอยากกลับไหม
อย่าว่าแต่มึงเลยกูยังอยากได้เลยเนี่ย
ไม่เคยกลับมาอยากได้รถกระบะ
นาวาร่าขนาดนี้
มาก ไม่จะคันไหนก็แล้วแต่แต่ไม่เคยรู้สึกอยากกลับมาได้รถกระบะมากเท่าตอนเห็นรูปนาวาร่า
อืม เราอยากให้การเปิดตัวครั้งนี้มันตื่นเต้นหน่อยบอกเลยว่า
รถยนต์แห่งชาติ
กระบะนาวาร่า Big Minor Change คราวนี้แม่ง big จริง
เออ
Big Minor Change ในแบบที่แบบเอางี้ให้คุณนึกถึงการเปลี่ยนจาก Ford Ranger ตัว ที ซิกซ์ มาเป็นตัว New
Next Gen
เป็น Next Gen น่ะ
ครับ
อืม
มันคือการเปลี่ยนในลักษณะแบบนั้น
อ๋อ
อ่าเปลี่ยนคล้ายๆแบบนั้น
อะไรที่เปลี่ยนบ้างมันจะเปลี่ยนแบบนั้น
อืมอืม
ครับ
แต่ดีไซน์บอกเลยว่า Ford ตาย
ไม่เชื่อละสิไม่เชื่อละสิ
อืม
และกูยืนยันแล้วว่ากระบะหลังของตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ จะสวยที่สุดในตลาดสวยกว่า Ranger และสวยกว่า Hilux Travo ที่กำลังจะออกด้วยกูบอกแล้วว่ากูเห็นอนาคตแล้ว
อืม เฮ้ยจริงๆกระบะเนี่ยเราไม่เคยคิดว่ามันจะดีไซน์ได้ขนาดนี้นะ
อืม
ข้างหลังอะ
ทีมดีไซเนอร์นิสสันเนี่ยกูไม่ห่วงคนพวกนี้ที่กูไปเจอไปสัมผัสไปคุยมาพวกนี้เวลาคิดมันล้ำไปไกลมากปัญหาเดียวคือรสนิยมคนไทยอ่ะตามเขาทันหรือเปล่า
ครับ
ที่ไปด่าเขาว่าไม่สวยไม่สวยแล้วก็ไปด่าอีกทีก็คือไอ้พวกการตลาดยุคเก่าๆที่เอาของไม่สวยมาขาย
ไม่เขาเขาประชดหรือเปล่าที่เขาบอกไม่สวยเขากลัวไม่มาขาย
เออก็ถูกไง
ถ้าบอก ถ้าบอกสวยเดี๋ยวไม่ไม่เอามาขายอีก
นี่ นี่เป็นการปล่อย
พูด
เออ
พูด
teaser นาวาร่าลวง
แต่เป็นการปล่อยแบบกวนตีนคือไม่คุณไม่ให้ใครเห็นรูปทั้งสิ้น
พูด
ไปคิดเอาเอง
ขอของแบบนี้เห็นไม่ได้และไม่ให้ใครเห็นด้วยและหลังจากนี้จะไม่มีใครได้เห็นอีกแม้กระทั่งคนในทีมของเราเองหลังจากนี้ก็จะไม่เห็นแล้ว
นี่ถือว่ากุมความลับกระบะใน Next Gen ไว้เยอะมากเลยนะเนี่ย
และฉันพูดได้อย่างหนึ่งเลยว่าคนนิสสันก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันมีอะไรแบบนี้อยู่ในมือเอางี้ next
เช่น
ว่า
gen ของ Next Gen Ranger อ่ะ
รู้เยอะ เห็นรู้เยอะ
Next Gen Ranger สองพันยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
นะ
อ้าวพูดมาอีกรุ่นแล้ว
เอาตัวรอด
Next Gen Ranger สองพันยี่สิบเจ็ด
เขาพูดอีกรุ่นแล้ว
Hilux Travo เนี่ยสองพันยี่สิบหก
นี่สองปีเองนะ
แล้วกระบะอีซูก็ต้อง Big Minor สองพัน ถ้าไม่ สองพันยี่สิบหก ก็ สองพันยี่สิบเจ็ด จะมีอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นิสสันก็จะอยู่ในช่วงใกล้ๆ คล้ายๆกันประมาณนั้น ส่วนเทอร่าเขาก็คงลากต่อไปอย่างนี้แหละ
ฮะ
ยังจะลากอีกเหรอ
ลากอีกแป๊บหนึ่งลากจนกระทั่งหมดจากยูโรห้าละก็จบละ
อ๋อ ครับ
อ๋อหมายถึงว่าหมดเจนนี้
หมดเจนนี้ก็จบ
อ๋อ
ไหนๆก็มา
เออ
โอเค
เป็นซีรีส์กระบะแล้วมีคันไหนอีก
มีอะไรกันมิตซูไทรทันกว่าจะ minor change ก็ สองพันยี่สิบเจ็ด อะที่เป็น big minor change และเป็นหน้าของมิตซูจริงๆที่มิตซูญี่ปุ่นออกแบบ
อืม โอ้เพราะฉะนั้นสองพันยี่สิบหกสองพันยี่สิบเจ็ดนี่ปี
ปีกระบะครับ
เลยนะ
ปี
ถูกต้องเป็นปีกระบะ
ก็อีกปีกว่า
ถูกต้อง
อืม
ๆนะครับ
เป็นช่วงสงครามกระบะ return
แต่ปีหน้าเนี่ยเป็นปี เอส ยู วี พี พี วี ก่อน
อ๋
บี เอส ยู วี ด้วยเนาะ
นะ บี เอส ยู วี เขาเข้ามาตั้งแต่ปีนี้แล้วค่ะ
หมดแล้วนี่ปีนี้หมด
คงปีนี้หมด
บี เอสยูวีหมดแล้วค่ะ
แล้วไงบี เอส ยูวี อ่ะ
อืม นี่คุณมิสเตอร์แบตเตอรี่หกหกบอก Travo บอกหนูผิดอะไร
กูยังไม่ทันเห็นหน้าเห็นตาเลยผิดอะไร
เขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็มีดีของมันเดี๋ยวเขาก็มีดีของมัน
แดชบอร์ดของ Travo นั้น
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะให้แฟนโตต้าหน่อย
ไปดูดูพวก Land Cruiser ไว้ไป
เฮ้ยก็ไม่แย่นะ
ส่วนดีไซน์ต่างๆ ก็เอาตรงว่าเหมือนกับที่คิวทำลงเว็บเราก่อนหน้านี้นั่นแหละ
อ่ะคุณไปย้อนดูเอาครับ
นะฮะ
เหมือนเลย
โพสต์ไปแล้ว นี่วันนี้เป็นสิบนาทีที่ปล่อยรัวเลยนะหลายค่ายนะ
อืม อ่า
ทีเดียวหลายโปรเจกต์นะ
เออคุณ
และเดี๋ยวจะปล่อยเพิ่มเติม
อุ้ย
ก็
มีอีกเหรอ
มี
ใครที่มาช้าก็ไม่ไม่ไม่ได้ดูนะฮะ
เอาเลย